อ่า เหลอเหลอเหลอ เหลอเหลอเหลอ
ใครโหลวะ
กูกู
เยียโฟสัตว์แต่ว่าไอเค
มันวิ่งโคตรช้า
เออ กูมันจะฮัลโหลสวนเลย
เอาไป วันนี้จะมาบอกว่าวิ่งธรรมดาวิ่งเอ้ยเหี้ยอะไรวะ
เลยเลยเลย
วิ่ง เดินอัตโนมัติ ทำยังไง เออกดกดกดนำล็อกบนคีย์บอร์ดนะครับ นำล็อกไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวเปิดรูปให้ดู นี่นำล็อก กดปุ่ม Windows จึ๊ก นะ Windows ก็นี่ปุ่มนี้ นี่
อืม
เขินนะเนี่ยเหี้ย แค่นี้แหละเล่น จะเล่นฟงเล่นเฟซเล่น YouTube หาดูหาอะไรก็ได้ เย้ ไม่มีครับโอนไปแล้ว
มันมาช็อต